ป่าอาโอคิกาฮาระ อย่าหาเรื่องเลยนะ แค่เดินแป๊บเดียว ไม่เข้าไปลึกก็ไม่เป็นไรหรอก เพื่อนฉันพูดขำๆ ตอนที่เราตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าอาโอคิกาฮาระ ป่าที่อยู่ใกล้ภูเขาไฟฟูจิ และขึ้นชื่อว่าเป็นป่าฆ่าตัวตาย แผนเดิมคือเข้าไปถ่ายภาพวิวตบต้นไม้สวยๆ ก่อนกลับเมืองโตเกียวในวันรุ่งขึ้น แต่พอเดินลึกเข้าไปประมาณ สามสิบ นาที ทุกอย่างเริ่มแปลกๆ เสียงนกร้องหายไป เงียบสนิทชนิดที่เราได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกันชัดเจน จี พี เอส ไม่ทำงาน มือถือไม่มีสัญญาณ และทุกเส้นทางรอบตัวเราดูเหมือนกันหมด ทันใดนั้น เราได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากทุกทิศทาง กลับไปสิ สิ ก่อนจะสาย แต่ไม่มีใครอยู่รอบตัวเลย เราพยายามวิ่งกลับตามทางเดิม แล้วเจอกับป้ายไม้เล็กๆ ปักไว้ริมทาง ที่แน่ใจว่าไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ฉับพลันใจหายวาบขาแข็งทันที บนป้ายเขียนชื่อของเพื่อนฉัน อาเคอิ ด้วยสีแดงคล้ำเหมือนเลือดสด อีกป้ายข้างๆ เขียนชื่อของซึกิ เพื่อนฉันอีกคน และอีกป้ายเพิ่งถูกเขียนด้วยลายมือสั่นๆลางๆ เหมือนถูกฝืนให้เขียน ให้เป็นชื่อของฉัน ข้างๆล่างป้ายนั้น มีเสียงกระซิบลอยมาชัดเจนขึ้นกว่าเดิมว่า ตอนนี้คงไม่มีใครได้ออกไปไหนได้แล้ว แล้วท้องฟ้าก็มืดดำสนิทไร้แม้แต่แสงจันทร์ ขอบคุณที่ติดตามครับ